สวัสดีช่องคุณสองพาท่องแจแปนนะคะ เอาทุ่งนาข้าวล้มมาให้ดู ข้าวล้มที่ญี่ปุ่น <laughs> ตอนนี้เขาก็ใกล้ๆจะเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ ตรงนี้ดู รวงข้าว โอ้ปีนี้ข้าวตรงนี้ล้มแฮะ ดูความสมบูรณ์ของรวงข้าวนะคะ อืม ความเจริญกับนาข้าวอยู่ด้วยกันนะคะ ที่ญี่ปุ่น อันนี้ช่วงเย็นแล้วนะคะ อ่าชมเลยค่ะ นาข้าวที่ญี่ปุ่นช่วงนี้ วันนี้วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ญี่ปุ่นก็เริ่มที่จะเข้าภาวะปกติแล้วนะคะ เรื่องโควิด คนติดเชื้อน้อยแล้วค่ะ ช่วงนี้ น้อยมากๆ โตเกียวแค่ สี่สิบห้าสิบ คนนะคะ ณ วันนี้ ติดต่อวันนะคะ ก็ข้าวที่นี่ส่วนมากก็จะเป็นนาดำเนาะ เขาใช้เครื่องจักรดำ ใช้รถดำนา เก็บเกี่ยวก็ใช้รถนะคะ ก็คงจะคล้ายบ้านเราตอนนี้ละค่ะ บ้านเราก็คงไม่ได้ใช้แรงคนเท่าไหร่ละ แต่ว่าบ้านเราจะไม่มีทุ่งนาอยู่ในหมู่บ้านแบบนี้นะคะ อยู่ในความเจริญแบบเนี้ย ไม่มีใช่ไหม แต่ที่ญี่ปุ่นก็คือเป็นเรื่องธรรมดาเลยนะคะ เป็นเรื่องธรรมดามากๆเลย ตามต่างจังหวัดนะคะ ซึ่งไม่ใช่โตเกียว แต่ตามที่ดิฉันอยู่ก็คืออยู่ปทุมเนี่ยก็ไม่เคยเห็นนะคะ นาข้าวในหมู่บ้านไม่เคยเห็นนะคะ หรือว่าอยู่ในเขตเมืองชุมชนอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่ญี่ปุ่นเป็นเรื่องธรรมดามากๆนะคะ เห็นไหมคะ บ้านคน โอเคค่ะ เอามาให้ชมนะคะ สีทองเลย สวยงามสองชอบนะคะ เป็นอะไรที่นึกถึงความทรงจำวัยเด็กเนาะ ที่เราเคยทำนา